วันนี้นาวามาช่วยแม่ทำอะไรนะครับ
เด็กใบเหลียง
เด็ดใบเหลียงวันนี้ทำอะไรเมนูอะไรวันนี้ วันนี้ทำเมนูอะไรวันนี้
บอก
อะไรนะ
ไม่บอก
ไม่บอกเหรอ วันนี้เราจะทำเป็น อุ้ยหกใส่ตรงนั้นนะชาไว้ทำชาบูใช่ไหมแปลกไหมชาบูใบเหลียงเนี่ย แปลกไหม แปลกไหมอันนี้แข็งเหรอหรือยังไงเดี๋ยวนะขอดูก่อนอ๋อมันจะแข็งแข็งใช่ไหม แข็งแข็งไว้ตรงนี้อ่ะ ไหนนะชุบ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  เดี๋ยวเราไปล้างน้ำกันอีกรอบหนึ่ง อ่ะอันที่อ่อนๆหนูไว้ในนี้นะแข็งๆไว้ในนี้
ใน
เดี๋ยวไม่แบ่งอีกรอบ
อันที่อ่อนๆไว้ในนี้เหรอ
ก็อ่อนๆมันก็จะเอาไปทำอาหารได้แต่ถ้าแข็งเกินมันก็ทำอาหารไม่อร่อยไงใช่ไหมล่ะ
การต้องเสียบไว้ตรงนี้
เดี๋ยววางไว้ที่พื้นก็ได้แล้วเดี๋ยวแม่เอาไปเก็บให้เอาไปทำความเคลียร์ให้อีกทีนึง มันแข็งจังเลยอะใบเหลียงรอบนี้แข็งมากเลยอะ ถ้าแข็งไว้ตรงนี้ก่อน
อันนี้แข็งไว้ในนี้
อันนี้อ่อนไว้ในนี้ไงลูกตัวอ่อนๆหนูเก็บไว้ในนั้นเดี๋ยวแข็งไว้ในนี้แยกไว้ก่อน เพราะถ้าใบใหญ่ๆส่วนใหญ่จะแข็งเนี่ยอย่างเงี้ยจะแข็งเนี่ยอย่างเงี้ยแข็ง เอาไว้ทำอะไรได้บ้างอะใบเหลียงแข็งๆเนี่ย แก่ๆเนี่ย เรียกว่าใบเหลียงแก่
เอามาเล่นได้
เอามาเล่นได้ ใบเหลียงที่เรา ดึงออกมาง่ายๆอย่างเงี้ยเรียกว่าใบเหลียงอ่อนกินแล้วก็จะโอเคแต่ถ้าใบเหลียงแก่มันก็จะเคี้ยวยากนะ อันนี้บางอันก็จะอ่อนๆ อันนี้แข็ง
นี่หนูปลูกต้นใบเหลียง
โอ้โหปลูกต้นใบเหลียงด้วยเหรอเดี๋ยวดูสิเพื่อนๆเห็นชัดๆนี่ต้นใบเหลียงของนาวาใช่ไหม ว้าว อ่ะ
ที่มีรากอยู่ข้างล่าง รากอยู่ข้างล่างตรงพอน้ำเยอะขึ้นมันก็จะมีรากยาวขึ้นออกมา
มีรากอยู่ข้างล่างเยอะเลยเหรอ
เนี่ยมี
โอ้ใบเหลียงแข็งมากเลยล็อตนี้
เนี่ย
ว้ายแข็งโป๊กๆเลยนะมีอ่อนๆอยู่นิดหน่อย นะ อ่ะไหนดึงมาต่อของหนูเนี่ยไหน
อ่ะเอามาให้หนู
อ่ะเอาไปทำอะไรนะ
ที่เป็นก้าน เดี๋ยวหนูปลูกเดี๋ยวหนูจะ ปลูกต้นใบเหลียงตรงนี้ นี่ หนูเลือกที่แล้วครับ
แล้วตกลงหนูจะช่วยแม่เด็ดใบเหลียงไหมเนี่ย
ช่วยสิแต่แบบนึงใส่ลง ก้านเล็กใส่ลงไปง่าย แต่ก้านใหญ่ใส่ลงไปยาก
หรือเราจะแบ่งเป็นเอาใบเหลียงไปผัดไข่ด้วยเอาไหมแบ่งกัน แบ่งเป็นผัดไข่ด้วยแล้วก็เอาไปต้มด้วย ต้มกะทิดีไหมหรือยังไงดี
ต้มกะทิดีไหม
แข็งจังเลยอะรอบนี้ใบเหลียงไม่ค่อยโอเคเลยแข็งมาก
นี่ใบเหลียงมันใกล้ตกมาแล้ว ใบเหลียงตัวนี้แก่มากเลยอ่ะ
ก้านนี้ใบเหลียงก้านนี้นี่ก้านนี้แก่มากเลย
มันแก่มากเลยดูสิก้านนี้ดูก้านนี้สิ แก่มากเลย
แก่จังเลย
อันนี้แก่
ใช่แก่แยกไว้ก่อนไม่รู้จะเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย เอาเฉพาะตัวที่มันอ่อนๆไว้ ผัดกินเนาะ มีเยอะเลยเหรอลูกอ่ะ หนูช่วยแม่แยกให้หน่อยแม่เดี๋ยวจะได้ทำกับข้าวเร็วๆ
ก้านใส่ไว้ในตะกร้านี้ ก้านใส่ไว้ในตะกร้านี้ ก้านต้องใส่ไว้ใน
หนูเอาอันนี้วางไว้บนกล่องเหมือนเดิมสิลูกเดี๋ยวมันจะได้มีที่นั่ง วางดีๆ โอเค มาจัดการ อันนี้ของหนูลูก แก่ไหมถ้าแก่ไว้นี้
แก่
เนี่ยใบอ่อนๆส่วนใหญ่จะเป็นใบสีเขียวอ่อนๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าใบ
แก่
สีเขียวเข้มๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะแก่เนาะ ใช่เอ้ยอันนี้พอไหวไหมอันนี้พอไหวอันนี้พอไหว หนูเอาตะกร้ามาไว้ตรงข้างๆสิลูกจะได้ใส่ง่ายๆ เออ
นี่แก่
แก่ไปนี้
อันนี้ก็แก่ อันนี้กินไม่ได้แบบนี้ อันที่กินไม่ได้ต้องใบในนี้ อันที่เหี่ยว มันสีแปลกๆน่ะ เหมือนขึ้นราน่ะ
<laughs> มันขึ้นราด้วยเหรอ ใบเหลียงขึ้นราเลย
โอ้ อันนี้ไม่แก่ อันนี้ก็ไม่แก่
ไม่แก่ไว้ในนี้ ไม่แก่ไว้ในนี้ได้เลยครับ
แล้วก็
ถ้าไม่แก่นี่บอกเพื่อนๆหน่อยสิมันจะเป็นยังไงนะ มันจะเวลาเด็ดมันจะเป็นยังไง
อันนี้ไม่แก่
อันไม่แก่เวลาหนูเด็ดมันจะเป็นยังไงนะลองเล่าเพื่อนๆฟังดูสิ
มันก็จะนิ่มๆมันจะ
อ๋อมันจะนิ่มๆใช่ไหมแล้วมันก็จะฉีกง่ายใช่ไหม
ง่าย
แต่ถ้าแก่มันก็จะฉีกยากนะ
ถ้าแก่ อันนี้ก็แก่
แล้วสีล่ะสีใบที่แก่เป็นยังไงบ้างครับ สีมันจะเป็นยังไง
เป็นสีเข้มๆอ่อนๆ
อ๋อสีเข้มๆแล้วถ้าเกิดใบที่อ่อนล่ะเป็นสียังไง
แก่
ใบที่อ่อนจะเป็นสียังไง เป็นสีเขียวอะไร
สีเขียวเข้ม
<laughs> สีเขียวอ่อนหรือเปล่าใบที่อ่อนนะ แต่ใบที่แก่จะเป็นสีเขียวเข้มใช่ไหม
แม่
จ๋า อันนี้ของหนูนะใช่ไหมส่วนเป็นส่วนในส่วนของแม่
ถ้าเรา แกะใบเหลียงออกเสร็จแล้วเราก็มาใส่ไว้ในตะกร้า อันนี้ออกที่แม่แกะเสร็จ
ใช่นั้นเดี๋ยวเราเอาไปทิ้งเป็นปุ๋ยได้ไง
ใส่ไว้ในนี้ ถ้าจะทิ้งเป็นปุ๋ย
ก็ได้ ก่อน
โอเค
หนูไปแยกไว้ก็ได้จะไปแยกไว้ก็ได้ที่แม่แกะแล้วเนี่ยในก้านนี้ไม่เอาแล้วเอาไปไว้ในตะกร้าก็ได้
อันนี้แก่
แกะไหมลองดูสิ อ๋อนี่เห็นไหมมันฉีกออกง่ายใช่ไหมโอเคใส่ถูกแล้วแต่ว่านาวาแค่อธิบายไม่ตรงเฉยๆแต่ว่านาวาจะใส่ถูก
อันนี้ถูก
ถูกไหมถ้าอ่อนๆแกะง่ายหน่อยก็ใส่ตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดแกะยากก็ใส่ตรงนี้
นี่อันนี้แก่
อันนั้นแก่นี่
อันนี้ไม่แก่
ไหนดูสิลองฉีกดู โอเคได้อยู่ได้อยู่ใส่ในตรงอ่อนได้ นี้เราเป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นเนาะจริงๆเราจะต้องการเอาใบเหลียงเนี่ย มาทำเป็นใบเหลียงผัดไข่อย่างเดียวแต่พอดีเรามีหมูสไลด์เหลืออยู่เราจะทำก๋วยเตี๋ยว หมูชาชูใส่ใบเหลียงเอ้ยก๋วยเตี๋ยวหมูใส่ใบเหลียงใช่ไหม ใช่ไหม
อันนี้แก่
หนูขยับมาอีกนิดนึงลูกขยับเข้ามาในอีกนิดนึง
แก่ แล้วก็
นี่ของหนูนะของหนูเคลียร์ตัวเคลียร์กล่องนั้นไปเลยเดี๋ยวแม่เคลียร์กล่องนี้ให้ เราจะทำอะไรนะวันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวหมูเพราะเรามีบะหมี่กับหมูสไลด์เหลือใช่ไหม
ทำมาให้หนูด้วย
แล้วผักเราก็มีแค่ใบเหลียงแต่เดี๋ยวเราทำใบเหลียงผัดไข่ด้วยอีกอันนึง
นี่ อันนี้แก่
แก่ใส่นี่เลย
อันนี้ก็แก่ อันที่เป็นก้านต้องไว้ในนี้
จ้ะ แล้วทำไมต้องคล้องโบด้วยอ่ะ ทำไมต้องเอาโบคล้องคอด้วยอ่ะ
ก็จะได้สวย
จะได้สวยๆเหรอ
ๆอ่อน
อ่อนใช่ไหม
อ่อนนี้
อ๋ออ่อนแล้วก็จะได้กินง่ายๆหน่อย
อ่อน
จ้ะ
แล้วก็ อ่อน
แข็งโป๊กเลยอันนี้แก่มากกินไม่ได้
แต่ไม่น่ากินเลย
แก่มากกินไม่ได้ มันจะแข็ง
นี่แก่
อ่อนของหนูถูกละ ถ้าอ่อนมันจะเด็ดออกง่ายๆอย่างนี้เลย
นี่แก่
แต่ถ้าแก่ เด็ดออกยากมาก อ่ะก้านของหนูเอาไป ชุบ แล้วหนูจะเอาไปทำอะไรอะก้านอ่ะ
เอาไปใช้เล่นได้
อ๋อ เล่นทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ใช้มาทำเป็นท่อน้ำก็ได้นะ
อ๋อเหรอก้านเนี่ยเหรอเป็นท่อน้ำเหรอ
ก้านนี่ ที่แม่เด็ดมาให้หนูเด็ดเด็ดแล้วหนูเอา
นี่ของหนูนะยังไม่เสร็จตรงนี้นะ เคลียร์ของหนูให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้เสร็จพร้อมแม่แล้วเดี๋ยวไปล้างกัน เอาไปเหลือไปล้าง อุ้ยผิดผิดผิด
ก้าน อันนี้แก่
ไว้ตรงนี้เลย
ติดออกยากอันนี้แก่ก็แก่
จ้ะ
อันนี้ก้านใส่ อันนี้ไม่แก่ ใส่ในนี้อ่อน อันนี้อ่อน
เนี่ยบางอันที่แบบว่าสีอ่อนๆเนี่ยอ่อนหมดเลยเนี่ยอย่างเงี้ยดีมากเลยกินได้หมดเลยทั้งก้านเลย
กินได้ทั้งก้านเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่ากินได้ทั้งหมดแต่เราก็ต้องเอาออกมาจากก้านมันเพราะก้านมันกินไม่ได้มันแข็ง
นี่
อ่อนใช่ไหมอ่อนหรือแก่ ลองดึงดูจะรู้
อ่อน
ดึงดูถ้าดึงออกง่ายก็จะโอเค ก็อ่อน
ง่ายอ่อน
อ่อนโอเค
แก่
ถ้าแก่ใส่อันนี้
อ่อน อ่อน
อ่อน <laughs> ไม่งงใช่ไหม ไม่งงใช่ไหมแก่อ่อน
แก่ แก่ คนนี้แก่มากเลยอะ
แก่มากไว้นี่ ดึงออกไหมอะลองดูสิลองดึงออกง่ายไหมอ้อดึงออกง่ายอยู่นะแม่ว่านะ
ยาก
อ๋อยากอ๋อโอเค
มันใส่ในนี้ ง่าย
ง่าย
ง่ายมากเลย
<laughs> ง่ายมากเลยก็แสดงว่าอ่อนมากเลยนะ
นี่ก้านนี่เป็นก้าน
เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรา bye bye เพื่อนๆก่อนเพื่อนๆเพื่อนๆรู้แล้วตอนนี้ว่ายอดอะไรนะ ยอดใบเหลียง ถ้ามันสีเข้มๆอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะแก่แล้วแต่นี่อันนี้ดึงง่ายอยู่โอเค แม่ก็จะเปลี่ยนมาบ้าง แต่มันจะมีบางอันที่แบบสีเข้มอย่างนี้เลย นี่อย่างนี้เลย มันก็จะแก่นะ ก็จะเอามาผัดไม่อร่อยใส่ตรงนี้เลยครับ อ่ะงั้น bye bye เพื่อนๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะ
แก่
ค่ะ บ๊ายบายไหมบ๊ายบายเจอกันคลิปนั้นนะคะ